นี่ทุกคนนั่นก็ได้ไปแล้วเนาะโอ้สุดยอดเลย เปิดทุกคนกับท่าทางใหม่ทุกคน มาทุกคนเนาะวันนี้พี่กาจะมาสุ่มสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วแอร์บอร์ดทุกคนนี่ทุกคนโคตรเท่ทุกคนเนาะนี่เนาะยังมีท่าทางให้ทุกคนนี่ท่าทางทุกคนเป็นท่าทางที่โคตรเท่เลยทุกคนนี่เนาะว้าวขี่มังกรมาโคตรเท่เลยโคตรเท่ทุกคนเขามาใหม่มื้อนี้ทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าไอพี่จะเกลือแล้วว่าจะเบิดเพชรเท่าใดเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งนำกันทุกคนนี่เนาะเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่บ่หรือว่าเป็นแอร์บอร์ดไอพี่ก็บ่ฮู้เนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยไอพี่จะมาสุ่มให้น้องๆเบิ่งว่าจะเบิดเพชรเท่าใดทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเลยโอ้ทุกคนโคตรเท่เลยเฮาขี่มังกรเองทุกคน <laughs> นี่ทุกคนเห็นบ่ท่าทางใหม่ทุกคนเฮาขี่มังกรเองบ่ได้ขี่ยนต์ทุกคนโอ้โคตรแจ่มเลยแบบนี้ทุกคนโอ้โคตรเท่ทุกคน 1 2 3ขอแหละ GM เสียงแหบวันนี้โอ้คุณหยุดโคตรไวฮัลโหลแม่นยังวะแบบบ้าเลยโอ้ทุกคนมันหยุดโคตรไวเนาะแบบนี้โอ้ในได้บารางวัลลุยต่อไม่รอเลยนะโอ้ my god โอ้มันยังว่าทุกคนมันสิพ่อว่าเพชรคนนี้เนาะเติมเกม Free Fire มานี่ผ่านเว็บ Codashop ครบ299เพชรน้องๆก็ฮับสกินระเบิดพี่เวทคนนี่บ่ทุกคนไอพี่ก็เติมเข้าไปแล้วทุกคนเนาะแต่ก็ยังมีสกินซบอยู่ทุกคนเนาะเฮาก็ฮับทันทีทุกคนตึบแล้วก็ยังมีสกินซบทุกคนเนาะราคาเพียงแต่299เพชรเนาะน้องๆเติมผ่านบัตรละเก่าง่ายๆเลยทุกคนเด้อฮัลโหลสวัสดีอเมริกาอยู่กับซ่อง PP GAME เด้อสวัสดีน้องๆทุกคนเด้อทุกคนเนาะมื้อนี้พี่กาจะพาน้องๆมาเบิ่งสัตว์เลี้ยงโตใหม่ทุกคนโคตรเท่เลยเนาะหรือว่าเป็นแอร์บอร์ดไอพี่กับบูฮูเนาะเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งซีกันนะทุกคนมาเข้ามาใหม่มื้อนี้คนเนาะนี่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยยิงกันแบบนี้เลยฮัลโหลเวนแล้วนี่มันเขาจะไปยังไงนี่กระโดดทุกคนเอิญมังกรทำไมโอ้ยมังกรมิดไซ <laughs> สองลูกเลยทุกคนกระโดดลบโอ้คงแคลขนาดทุกคนเปลี่ยนแล้วเฮ้ยสปีดดีดออกเอ้ยมาเถอะทุกคนนี่โคตรเท่เลยพอทุกคนเป็นแอร์บอร์ดแล้วมาเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่พี่กระบูเนาะแต่ว่าโคตรไทยจัดๆเลยทุกคนนี่สุดยอดเลยทุกคนเนาะนี่ทุกคนเนาะก่อนที่จะซูมฮะกะสังเกตเบิ่งเพจไอพีเนาะตอนนี้เพจไอพีก็มี 2015 เพจเนาะมาเบิ่งว่าจะได้หรือบ่ทุกคนเนาะสำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่คนละว่าแอร์บอร์ดเนาะพี่กระบูเนาะแต่ว่าโคตรเท่ขนาดเนาะนี่เนาะเป็นท่าทางที่โคตรเท่เลยทุกคนนี่เนาะซึ่งไอพี่เห็นท่าทางไอพี่ก็อยากได้เนาะนี่โคตรเท่แฮะทุกคนโอ้สุดยอดเนาะเดี๋ยวเราจะมาเลือกออกกันเลยทุกคนที่ไอพี่บ่เอาเนาะคนเนาะไอพี่กาจะบ่เอาเอาเนี่ยวะไอพี่จะบ่เอา1กับ2ตัวนี้บ่ หรือว่าเขาจะเลือกเอาตัวใดที่เบา กล่องสุ่มปืนทุกคนเนาะเดี๋ยวพี่จะบอกกล่องสุ่มปืนเนาะเนาะ จะเอา2อันเนาะ มาออกเลย มาทุกคนเราจะเริ่มกันเลยดอกน้ำพิษเก่าเพชรนะทุกคนเนาะดอกน้ำพิษเก่าเพชรนะทุกคนเนาะ เก่าเพชรเราจะสุ่มกันเลยว่าจะเกลือหรือบ่แต่พี่ บอกเลยว่าอยู่นี่เมาเบิดตู่ทุกคนบ่เคยโชคดีนึงเขาจะเถื่อเนาะมา1 2 3เก่าเพชรทุกคน มาปึ๊บเก่าเพชรได้เลยขอแหละ ขอเอ้ยเอ้ยเอ้ยอู้ ตกใจเลย โอ้ย my god มันจะไปอีกหนึ่งกระบอกทุกคนโอ้เสียดายไปทุกคน สกอร์เพชรสกอร์เพชรได้เลยสกอร์เพชรได้เลยเฮ้ยได้เลย ได้เลยกับบ่าแล้วฮัลโหล ทุกคนมี เราจะไป49เพชรเนาะแต่ว่าพี่เอาออกคนขางเอ้ยคนขางมีหลุนว่ะทุกคนคนขางมีหลุนนะรอบนี้เพราะว่าแบบว่ามันอันนี้นะมันมี2อยู่บางนี้บางกลางบางเดียวทุกคนนะเราจะมาทุกคน49เพชร49โอ้ย49เอาคนเลยบ่ว่าทุกคนเขามาใจเย็นบาดนึงทุกคน เพราะว่าไอพี่เกลือมาลายเนาะเขาจะมาสุ่มอันนี้ก่อนทุกคน มา ปุ๊บ เอ้ย เขาจะมาคิดตัวมันก่อนทุกคน ปุ๊บ เอ้ยมาเพราะว่าเขาจะเอาแต่ซุ่มเลยไปไหนเขาต้องมาพลิกล็อกกันเลยทุกคน มา โอเค มาเขาพร้อมไปทุกคนพร้อมที่ประชุมเลยเนาะมาขอแหละขอแหละ GM ขอให้รอบหนึ่งบุกเกลือกันยังดีนะแบบสิกาบงามๆเลย GM มา19เพชรทุกคนเขาจะต่อกันเลยเนาะ1 2โอ้ใจสลาย เฮ้ยกึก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 กระบาแหละ โอ้ย ใจสลายไปทีที่สองมอนนี่คือข่อยมีเลยว่ะมอนนักเลงฝ่ายนะมอนเสือทุกคนโอ้โหเอามายังมอนเสือเนี่ย อีก มาทุกคนเราจะต่อกันเลยเนาะ โอ้ยเข้าสู่อากาศหายใจดีๆก่อนขอใหม่เกลือที่ว่า GM ข่อยเกลือมาลายแห้งนะเนี่ยแบบ เบิดโบราณก็ดีนะแบบ แล้วว่าเราต้องซุ่มใส่เขาใส่เอาใส่มอนนี่เอาใส่มอนล็อกเลยทุกคนมาหามันพลิกล็อกมาหาล็อกแล้วกะที่ขามเลยทุกคนมา1 2 3ขอเลย GM เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยโอ้ มันคือแม่นแต่ว่ามันคือแม่นมันก็บอกล็อกแต่ว่าโหล โอ้แบบนี้บ่อยากโอเคทุกคน โอ้ยล็อกพลิกล็อกใหม่ร้ายแต่ว่าทุกคนเพชรข่อยเนี่ยสีได้เพชรนะ เอาแล้วว่าเขาติ๊กสลดดูทุกคน ใส่รถหมดเนาะเบิ่งเอาใส่รถทุกคนบัดนี้เนาะ สรุปมันหาแบบมันเด้งไปทุกคน มา1 2 3ขอแหละ GM เสียงแหบวันนี้ โอ้คุณยุดโขดไว้ฮัลโหลแม่นยังวะ แบบบาเลยโอ้ทุกคน มันยุดโขดไว้เนาะแบบนี้ โอ้ได้บัดเนาะบัดนี้ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ my god โอ้มันยังว่าทุกคน มันสิพ่อว่าเพชรคนนี้เนาะ แต่ว่าขั้นคอซีเก่าๆนี่ทุกคนบกเกลือกะที่ว่าจะโอเคเนาะ มาทุกคนเนาะ เราจะมาสุ่มซื้อถ่ายทุกคนเนาะโอ้ยทำใจเลยทุกคน ขอบ่ให้เป็นรถ ขอบ่ให้เป็นรถกระบะแหล้วเป็นบ่า โอ้เมาวัตถุอีกแล้วโอ้ยโอ้เบิดตู่เลยทุกคน เฮ้ยอีอะมาเบิ่งกันมันเป็นอีหยังทุกคน นี่ทุกคนนะก็ได้ไปแล้วเนาะ โอ้สุดยอดเลย เปิดทุกคนกับท่าทางใหม่ทุกคนใส่ทันที โอ้โหเท่เลย มันยังโอ้โหมาทุกคนเนาะฮากาจะไปเบิ่งกันเลยทุกคน ที่เฮาได้มาบางอย่างทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่ไสเฮาอยู่หม่องแต่งตัวบ่ทุกคนเนาะกดเข้าไปเบิ่งเนาะท่าทางนี่ เอ้ยท่าทางสองทุกคนนี่เนาะ นี่ทุกคนท่าทางห้องยาทุกคนเนาะนี่โอ้โคตรเท่เลยทุกคนขี่มังกรมาโคตรแจ่มเลยทุกคนเฮ้ยมันคืออันนี้บ่ได้วะโอ้โคตรเท่ทุกคนเบิ่งไว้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 โอ้โคตรเท่ขนาดทุกคนโอ้เบิด <laughs> เบิดตู้เนาะล้างตู้เลยทุกคน แต่ว่าก็คุ้มเนาะสำหรับท่าทางอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยมันคือเอาออกบ่ได้วะเอาออกได้ปะเอาออกไปใส่บ่ได้ได้กะอันนี้อ๋ออยู่หมองใน คอร์ส collection คอร์ส collection เนาะทุกคนนี่เนาะนี่ทุกคนมังกรเฮาแม่นยังวะเฮ้ยมันใส่จังไดวะเป็นแอร์บอร์ดบ่เป็นแอร์บอร์ด2บ่ทุกคนนี่มากี่ขายกันบ่แอร์บอร์ด2เดี๋ยวเราจะไปลองเบิ่งในเกมทุกคนมาไปลองเบิ่งจากเกมหนึงทุกคนมันใส่ยังไงวะพี่กับบูเนาะอ๋อนี่ทุกคนอยู่บ่ไอ้ทุกคนโอ้โหโคตรเท่ขนาดขี่มังกรทุกคนเฮ้ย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 ขี่เด็ดกันวะโคตรเท่โอ้โคตรจำเลยสามารถขี่มังกรได้ทุกคนโอ้โหท่าทางมาทุกคนสามารถขี่มังกรได้โอ้โคตรจำโอ้ทุกคนโคตรเท่เลยเฮาขี่มังกรเองทุกคน <laughs> นี่ทุกคนเห็นบ่ท่าทางใหม่ทุกคนเฮาขี่มังกรเองบ่ได้ขี่ยนต์ทุกคนโอ้โคตรจำเลยแบบนี้ทุกคนโอ้โคตรเท่ทุกคนนี่ขี่มังกรเองว่ะกูมีมังกรขี่เองบ่ต้องขี่ยนต์แหละโคตรจำเลยท่าทางใหม่ทุกคนโดดเลยโอ้ยโคตรแจ่มเลยทุกคนท่าทางใหม่เนาะนี่โอ้ยสุดแจ่มทุกคนสุดจัดว่ะท่าทางใหม่ทุกคนขี่มังกรแบบบ่ต้องขี่ยนต์เลยจำโอ้โคตรแจ่มเลยโอ้เน่โอ้ยสุดยอดสุดจัดประหลัดบอกชุบโอเคแล้วสามารถขี่ได้ไหมเนี่ย เรามาตีฮัลโหลเฮ็ดหยังอยู่หั่นจอนโอ้ยไปยอยอจังไหนโอ้ขาขาวนะ มาไหม <laughs> มาผู้สาวมาพี่ เฮ้ยมา ไป มังกรก็หายไปซะแล้ว ชุบ ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้กับเวงร้านหน่อยพี่แขมาลองเบิ่งบังกรทาใหม่ทุกคนเจ้าโคเตเนาะเดี๋ยวพาสาวไปก่อนทุกคน <laughs> พาสาวไปเที่ยวก่อน <laughs> พี่ฮัลโหล ไป มีศพทั้งหน้า ตรงนั้นทุกคนไป